การหาอัตราเร็วขณะใดขณะหนึ่งบนแถบกระดาษที่เคาะผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลานะคะ เรื่องแรกนะคะ การอ่านจุดที่ปรากฏบนแถบกระดาษนะคะ ที่ถูกดึงผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลา จากในรูปนะคะ จะมี จุด A จุด B จุด C และจุด D นะคะ ซึ่งเคาะผ่านเครื่องเคาะสัญญาณนะคะ ก็จะอ่านได้ว่าแถบกระดาษที่ถูกดึงให้เคลื่อนที่ได้ระยะทาง 3 เซนติเมตรค่ะ เคลื่อนที่ได้ 4 ช่วงจุด ใช้เวลา 4/50 วินาทีค่ะ คือในแต่ละช่วงเนี่ยนะคะ จะใช้ เวลา อันนี้คือ 2 ช่วง 3 ช่วง แล้วอันนี้ก็คือ 4 ช่วง 4 ช่วงตรงนี้นะคะ จะใช้เวลาช่วงละ 1/50 วินาที เพราะฉะนั้น 4 ช่วงจึงเป็นเวลา 4/50 ค่ะ คำถามนะคะ จากรูปแถบกระดาษข้างต้นจุด A ถึงจุด D มีระยะทางกี่เซนติเมตร และใช้เวลาในการเคลื่อนที่กี่วินาที มีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ จุด A อยู่นี่นะคะ จุด D อยู่นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นจากจุด A ถึงจุด D นะคะ ก็มีระยะทาง 1.5 เซนติเมตรนั่นเอง ต่อไปเวลาค่ะ เวลาจะใช้ 3/50 เพราะจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 และ 3 ช่วงนะคะ เพราะฉะนั้นความเร็วก็คือใช้ระยะทาง 1.5 เซนติเมตรตั้งหารด้วย 100 เพื่อทำให้เป็น 1 เมตรนะคะ และ หารด้วยเวลา 3/50 เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ แล้วกับ 50 อยู่ข้างบน 3 อยู่ด้านล่างนะคะ คูณออกมาก็จะได้ผลลัพธ์ 0.25 เมตรต่อวินาที อันนี้คือความเร็ว ที่ ของแถบกระดาษที่เคลื่อนที่จาก A ถึง D ค่ะ การหาความเร็วเฉลี่ยนะคะ เราจะใช้อัตราส่วนระยะทางทั้งหมดบนแถบกระดาษ หารด้วยเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการเคลื่อนที่ จากในรูปนะคะ ระยะทางทั้งหมดก็คือ 3 เซนติเมตรค่ะ นี่คือจุด A เริ่มต้นนะคะ ถึงจุด D มีระยะทาง 3 เซนติเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นการหาอัตราเร็วเฉลี่ยก็ใช้ระยะทาง3เซนติเมตรเปลี่ยนให้เป็นเมตรนะคะ ก็คือหารด้วย100และหารด้วยช่วงเวลาจะมีอยู่ทั้งหมด3ช่วงค่ะ1 2และ3เพราะฉะนั้น เวลาจะเป็น3ส่วน50วินาทีนะคะเอาทั้งหมดนี้หารด้วย3ส่วน50ก็จะได้ว่า3ส่วน100คูณด้วย50ส่วน3ค่ะจะได้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 0.5 เมตรต่อวินาที ต่อไปค่ะการหาความเร็วขณะใดขณะหนึ่งจากแถบกระดาษนะคะ หลักการก็คือความเร็วขณะใดขณะหนึ่งที่จุด B เนี่ยจะใช้อัตราส่วนระยะทางจาก A ถึง C หารกับเวลา2ช่วงจุดค่ะคือ t ส่วน2ส่วน50ค่ะ ระยะทางนะคะก็ใช้จากจุด A ถึงจุด C ค่ะถ้าเราจะหา V ที่ตำแหน่ง B ตรงนี้นะคะ ส่วนเวลาจะมี ระยะเวลาทั้งหมด2ช่วงจุดก็คือ2ส่วน50วินาทีเวลาจะใช้2ส่วน50เป็นตัวหารเพราะฉะนั้น อัตราความเร็วเฉลี่ยนะคะจะมีค่าเท่ากับระยะทางนะคะแทนด้วย 1.5 หารด้วย100ก็คือทำให้เป็นเมตรนะคะและหารด้วยช่วงเวลา2ส่วน50ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ค่า 1.5 ส่วนด้วย100คูณด้วย50หาร2เพราะฉะนั้นจะได้ ความเร็วขณะใดขณะหนึ่งที่จุด B อยู่ที่ 0.38 เมตรต่อวินาทีค่ะ